ย้อนเส้นทางรักหมากคิมเจอกันครั้งแรกจากคู่จิ้นสู่คู่ชีวิตขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไทยเมื่อมีรายงานว่าพระเอกหนุ่มหมากปริญเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอนางเอกคนสวยคิมเบอร์รี่แต่งงานแล้วเรียบร้อยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยมีเพื่อนรักณเดชน์คุกิมิยะยาย่าอุรัสยาเป็นสักขีพยานรักนาทีสำคัญสำหรับเส้นทางความรัก 9 ปีของคู่รักหมากคิมเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนนักแสดงหน้าใหม่ของแก๊งซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาจากนั้นก็กลายเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันทั้งคู่เริ่มมาเจอกันอีกครั้งในละครต้นรักริมรั้วจุดความรู้สึกดีๆจึงก่อร่างขึ้นมาจากนั้นช่วงปี 2557 สาวคิมก็มีข่าวเลิกรากับผู้จัดหนุ่มเจษณัฐพงษ์แล้วดันมีแชทหลุดคุยหวานๆกับหนุ่มหมากจนเกิดกระแสดราม่าถึงปมมือที่ 3 รวมถึงข่าวมาว่าทางคุณแม่ของหนุ่มหมากไม่ปลื้มว่าที่ลูกสะใภ้ถึงขั้น unfollow Instagram สาวคิมแต่ทุกอย่างก็ได้มีการเคลียร์ใจกันชัดเจนท่ามกลางกระแสต่างๆที่ถาโถมแต่ทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันจับมือกันพากันมาถึงทุกวันนี้แม้ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมามีกระแสข่าวเลิกราบ่อยครั้งแต่ทั้งคู่ก็ฝ่าฟันจนสวมแหวนลงเอยอย่างสวยงามและนี่ก็เป็นรายละเอียดคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ